กับครูเพิ่มครับ ครูเพิ่มนุกุลกิจทวีชาติครับ เป็น เจ้าของ พื้นที่ นะครับ สวนซูนแซมซายห่มดินชุ่มดาวครับ
แล้วก่อนที่จะมาทำเกษตรผสมผสานแบบนี้ มีแรงบันดาลใจยังไง และพื้นที่ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้จริงๆก็คือมันเป็นพื้นที่ที่เป็น ทุ่งนา ทุ่งนาทั่วๆไปเหมือนกับ พื้นที่อื่นๆที่อยู่รอบๆข้าง ก็คือทำนา อย่างเดียว เป็นพื้นที่ที่ แห้งแล้งพอสมควรครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบชลประทานไม่มี ห้วยหนองคลองบึงในในพื้นที่ตรงนี้เลย แต่ว่า เราก็ จริงๆแล้วอยาก ถามว่า ทำไมถึง ได้มาทำเนี่ย เป้าหมายก็คือเรื่องเรา คือเป็นคนที่ชอบชอบธรรมชาติอยู่แล้วแหละนะครับ ชอบป่าในสมัยเด็กๆเราจะเจอ เราจะมีวิถีชีวิตที่ เห็นป่าอยู่เรื่อยๆ ระหว่าง ระหว่างที่เรามา มาทุ่งนาน่ะ มานามันก็จะมีป่ามาก่อน ป่าชุมชน แล้วก็ชอบส่วนนั้น ทีนี้ เราอยากสร้าง คลังอาหารให้กับตัวเองแหละ เป้าหมาย อันนี้คือเป้าหมายหลักเลย อยากทำ อยากเปลี่ยนพื้นที่ ที่มันแล้งๆน่ะ ที่มันแห้ง ที่มันทำนาแค่ปีละครั้ง มาปลูกต้นไม้ เพราะว่าเรามองว่า ต้นไม้เนี่ยก็คือสิ่งที่ นอกจากตัวเองจะได้ในเรื่องของอากาศที่มันปลูกความร่มเย็นแล้ว มันก็จะนำมาซึ่งเรื่องของอาหารที่เราอยากสร้างคลังอาหาร ที่เราบอกว่าสร้างความมั่นคง ทางอาหาร เพราะว่าเรามองในอนาคตเนี่ย ผมว่าเรื่องอาหารมันสำคัญมาก สำคัญกว่าสิ่งอื่นๆ ถ้าเรามีอาหารที่ปลอดภัย ในการรับประทานอาหาร ในการกินน่ะ มี อากาศที่บริสุทธิ์ อากาศที่ดี แล้วเราได้มาอยู่ในพื้นที่น่ะ มันก็ เป็นการ เยียวยาชีวิตของคนเราได้
แล้ว ก่อนทำนี่ศึกษาจากใครบ้างแล้วมีใครเป็นต้นแบบในใจเราบ้างไหมครับ
จริงๆเราก็ คือการทำเนี่ย เราเราชอบปลูกต้นไม้มา มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เราก็ปลูกมาเรื่อยๆ แต่ว่าพื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้น่ะ ที่มันเป็นรูปธรรมที่เราเห็นเนี่ย ก็ ก็ไม่นานหกปี ตรงพื้นที่ตรงนี้หกปี แต่ว่าเรา เราปลูกมาก่อนแล้ว สิ่งที่ไปเห็นแล้วก็ประทับใจเนี่ย ส่วนตัวน่าจะเป็นส่วนของ พ่อคำเหลืองภาษีนะ
อืม
เพราะว่า แกทำเรื่องปราชญ์ชาวบ้านที่ทำเรื่อง วนเกษตรเรื่องของการปลูกต้นไม้มาก่อนก็ไปเห็นต้นไม้ต้นยางนาตอนนั้นน่าจะ ไปตอนที่แล้วก็พ่อผายสร้อยสะกลางอีกคนหนึ่ง ไปเห็นพื้นที่ที่เขาปรับเปลี่ยนจากนามาเป็น พื้นที่ที่ปลูกต้นไม้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่านาข้าวอะไรนี้ก็ยังอยู่ยังมีอยู่
อืม แล้วรูปแบบการจัดการพื้นที่นี่เราจัดการรูปแบบไหนครับ
อยู่นี่มันไม่มีน้ำ พอมันไม่มีน้ำสิ่งแรกที่เรา เราคิดอยากทำเลยก็คือเรื่องของ การ หาพื้นที่กักเก็บน้ำ ซึ่งตอนแรกก็คิดหนักเหมือนกันเพราะว่าการลงทุนในการขุดสระน่ะ มันต้องใช้เงิน อันนี้ต้อง ต้องบอกเลยว่ามันใช้เงิน แล้วเราก็เฮ้ยมันมีวิธีการไหนที่เขาไม่ใช้เงินบ้าง ก็เลย ใช้วิธีการให้เขาเอา เอาดิน ให้เขาเอาดินไปขายหรืออะไรเงี้ยครับ แต่เราเราขอสระ สระที่เขาขุดคือลูกแรกที่เราได้ด้านหน้าเนี่ยก็เป็น ก็เลยมองเห็นว่าโอ้จริงๆแล้วเราสามารถมีสระ ได้โดยไม่ต้องใช้เงิน ซึ่งแต่ก่อนขุดสระลูกหนึ่งใช้เงินน่าจะสองสามหมื่นนะแต่เราได้มาก็ถือว่าแลกกัน แลกนี่ก็คืออยู่นี่มันจะมีระบบ มีสระน้ำเนี่ยเล็กๆใหญ่ๆบ้างลึกแตกต่างกันหกเมตรเจ็ดเมตรสามเมตรห้าเมตรอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดลูกอะ แล้วมันก็จะมีคลองไส้ไก่เชื่อมเชื่อมหมดเลย ฝนที่ตกมา ที่อยู่บนสวนเราเนี่ยก็จะรับน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ อันนี้คือแล้วมันก็ตอบโจทย์เราว่า เออมันมีน้ำ ใช้ทั้งปี อันนี้คือการ สิ่งแรกที่เราทำแล้วก็พื้นที่ส่วน ตัวอื่นพอมันมีน้ำแล้วข้างๆต้นไม้เราก็มันก็ได้กินน้ำมันก็ได้น้ำในการ ดูแลมัน
อืม หกปีใช่ไหมครับ
เข้าสู่ปีที่หกเนี่ย
ปีที่หกผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ปีที่หก
ได้อะไรบ้างแล้วจาก การทำ
ก็
ในแปลง
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะเห็นความเปลี่ยนแปลงจากต้นไม้ที่มันอยู่แค่หัวเข่าอ่ะ ต้นไม้ที่เราปลูกจากเม็ดบ้างปลูกจากต้นกล้าบ้างตอนนี้ก็ ตอนแรกเราก้มมองเขาอย่างเงี้ยก้มมองต้นเล็กๆรดน้ำ แต่พอผ่านมาหกปีเราต้องเงยละเราต้อง เงยมองข้างบนสิ่งที่เห็นคือ ความร่มเย็นเราได้แล้ว ความร่มเย็น อาหารเนี่ยได้มาตั้งแต่ปีแรกๆเลยตั้งแต่เราปลูกแล้วเพราะว่า เราไม่ได้ปลูกต้นไม้อย่างเดียวหลายคนเขาก็จะ เห็นว่า พอเรามาที่หกปีเนี่ยเขาจะเห็นภาพว่าต้นไม้มันใหญ่ จริงๆแล้วเราก็ ดูแลเรื่องอาหารการปลูกต้นปลูกกล้วยปลูกอะไรเงี้ยเป็นอาหาร ให้กับเรามาตั้งแต่แต่ตอนนี้ที่ พอต้นไม้มันจะ up level เรื่องของอาหารขึ้นไปเรื่อยๆอย่างต้นไม้ใหญ่ในฤดูกาลของ มดแดงเราก็จะได้ได้อาหารที่เป็นมดแดง ในช่วงฝนที่เป็นฤดูเห็ดอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็ด ทาน มันก็ตอบโจทย์เรื่องอาหารพอสมควรเพราะว่าเนี่ยถ้าเรามองจากจากตรงที่ผมอยู่อย่างเงี้ยมันจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ยาวไปเลย อุโมงค์ต้นไม้จากคันนาที่มัน แต่ก่อนคันนาจะมีแค่ หนึ่งเมตรตอนนี้เราก็ขยับเป็นหกเมตร ขยับเป็นแปดเมตรอย่างเงี้ยเราก็สามารถปลูก ปลูกต้นไม้สองฝั่ง สองฝั่งได้
แต่ข้าวก็ไม่ได้หายไปใช่ไหม
ข้าวเราแค่ปรับพื้นที่ให้มันน้อยลง จากที่เราเคยทำนายี่สิบสามไร่เนี่ย ตอนนี้ข้าวเลยน่าจะเหลืออยู่ ประมาณ ประมาณสักสามไร่อะ สามไร่กว่าๆคือจากที่เราปลูกข้าวเพื่อขายอะ เราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นปลูกเพื่อไว้กิน ซึ่งมันเป็นข้าวอินทรีย์ที่อยู่เนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วที่ไม่ได้ใช้สารเคมีในพื้นที่เลย ปุ๋ยเคมีอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ใช้ ก็ปลูกข้าวโดย วิถีธรรมชาตินี่แหละ เราเน้นเรื่องของการเก็บไว้ กินมากกว่า
ก็คือตอนนี้ ข้าวปลาอาหารน่าจะครบแล้วใช่ไหม
ข้าวปลาอาหารจริง ครบถามว่าแต่ว่า อย่าง อาหารที่อยู่ในน้ำก็จะเป็นพวก
ข้าวปลาอาหารยารักษาโรคก็ได้ด้วยถูกไหม
สมุนไพรมันจะตามมา เคยสังเกตว่า พืชบางตัวเราไม่ได้ปลูกนะ
อืม
พืชบางตัวเราไม่ได้ปลูกแต่ว่ามันเกิดขึ้น หลังจากที่เรามีป่าแล้วที่ มันก็จะน่าจะเหมือนเหมือนกับ ปราชญ์ชาวบ้านที่เขาชอบพูดว่าถ้าอยากได้สมุนไพรอ่ะอยากได้สมุน สมุนของป่าน่ะมันต้องมีป่าก่อน น่าจะเป็นเรื่องนกเรื่องอะไรที่เขาเอา มาให้เรา
ถ้าให้ประเมินความพึงพอใจ หกปีมานี้ได้ตอบวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกแล้วหรือยัง ที่เราตั้งใจในการปรับเปลี่ยนพื้นที่ตั้งแต่แรก
ผมว่ามันมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ เริ่มชัดหมายถึงว่า คือเรามีภาพฝันในหัวอยู่แล้วว่า ห้าปีหกปีสิบปีข้างหน้า มันพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นยังไงพื้นที่ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นยังไง มันก็ เห็นภาพของ ของความความฝันที่เรา เรามี อย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากมีป่า อยากมีต้นไม้สร้างความนุ่มเย็นเราก็ เราก็เห็นเห็นแล้วว่ามันเออมันเกิดขึ้นได้ ถ้าเปรียบกับพื้นที่ที่อยู่ข้างๆ ซึ่งมันเป็นทุ่งนาที่มัน มันไม่มีต้นไม้เลย มันโล้น มันก็ เห็นความต่างแหละ อย่างนี้มันทำให้เรามามานาได้แบบสบายใจได้มีกิจกรรมทำทำ ตลอดทั้งปี ซึ่งแต่ก่อนมาเราจะมาเฉพาะช่วงฤดูกาลเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร แต่มาตอนนี้เราก็สร้างเพิ่มเติมเราจะมองเห็น ว่าตรงไหนคนทำอะไรอย่างเงี้ย เราจะสร้างอาหารส่วนไหนได้เพื่อที่จะ อยู่ให้ได้อะ
ถ้าเกิดมีคนสนใจอยากมาเยี่ยมชมนี่แปลงเราตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็มีช่องทางติดต่อยังไงบ้างครับ
สวนสวนเนี่ยชื่อว่าสวนซูนแซมซายห่มดินชุ่มดาวนะ ก็ตั้งอยู่ที่ที่บ้านลงระ ตำบลตูม อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ก็สามารถเข้ามา แลกเปลี่ยนกันได้มาดูในพื้นที่จริงว่าทำยังไงแล้วก็จะมี เพจของสวนซูนแซมซายอยู่ หรือติดต่อที่เฟซ ส่วนตัวเลยก็ได้ครับ Facebook นะครับนุกุลกิจทวีชาติหรือสมทวินน้อง สมทวินทวีชาติปิติทวีชาตินี่ครับเป็นน้อง สาวน้องชาย
ครับช่วงท้ายนะฮะฝากฝากถึงคน อยากปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตหน่อยมันต้อง ให้ข้อคิดยังไงบ้างครับ
ผมผมมองมองว่า คือมันต้องเริ่มจาก สิ่งที่ คิดที่จะเปลี่ยนก่อนแหละ คือเราทำนามาตลอดทั้งชีวิตเนาะทั้ง ทั้งพ่อรุ่นพ่อรุ่นแม่เราทำมาเรื่อยๆเราก็จะเห็น ภาพของ มันก็จะแบบนี้แหละจะได้แค่นี้แหละ ทำขายราคาไม่ดี ก็ บ่นกัน ทีนี้พอทำแบบนี้ผมเห็นความหลากหลาย ซึ่งจริงแล้วเราอยากได้ป่านะเพราะว่าได้ป่ามาเยอะๆเดี๋ยวมัน มันสร้างความสมบูรณ์ความหลากหลายของอาหารการกินต่างๆได้ ยิ่งมันเป็นเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ ไปเรื่อยๆพื้นที่ละนิดละหน่อยไม่ไม่ต้องไม่ต้องเริ่มต้นเยอะเพราะว่าอยู่นี่เหมือนกัน เราทำมาเรื่อยๆ ปีละนิดปีละหน่อยแบบนี้ มันก็สามารถทำให้พื้นที่ของเรามีความสมบูรณ์